นะคะ ประการที่3พัฒนางาน ขอบคุณมาก ค่ะ ไม่เป็นไร พัฒนางาน ถามว่าพัฒนาไง งานเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยนโยบายเรารับจากหน่วยเหนือมาเรามากำหนดได้ไหมว่าจะทำอะไรก่อนหลัง อะไรเร่งด่วนอะไรไม่เร่งด่วน เราไม่สามารถปฏิเสธกระทรวงได้ เปลี่ยนรัฐมนตรีทีหนึ่งนโยบายเปลี่ยนทีกระทรวงศึกษาใช้รัฐมนตรีเปลืองที่สุด เราปฏิเสธไม่ได้ แต่นโยบายเราต้องกำหนดว่าโรงเรียนเราจะใช้อะไรบ้าง นะคะ จากนั้น ทำงาน เราจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำการบริหารแบบมีส่วนร่วมจึงเกิดขึ้นกับเรื่องของงาน ประการที่3ไอ้คำว่ากิจกรรมส่งเสริมคือโครงการทั้งหลายที่โรงเรียนคิดทำ เพื่อจะตอบสนองงานของโรงเรียน เช่นโครงการไปแข่งสารพัดแข่ง พวกนี้เป็นเรื่องของงานทั้งหมด เราจะทำยังไงล่ะ เราจะมอบหมายใครไปทำงานแต่ละกิจกรรม เราจะให้เขาไปคุมครูยังไง การไปคุมให้ครูไปคุมนักเรียน โรงเรียนต้องมีทุนให้ ไม่ใช่ครูควักทั้งหมด อันนี้ก็ต้องนั่งคิดกันว่าจะทำไง กิจกรรมโครงการทั้งหลาย เพราะมันคืองานของโรงเรียนเวลาได้หน้าได้เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญอะไรมา เขาพูดถึงโรงเรียนเขาไม่ได้พูดถึงครูคนนี้เลย เพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องเอาเกณฑ์ตรงนี้มาเป็นความดีความชอบเขาด้วยเมื่อเขาทำงานดีต้องให้ เขาพาเด็กนักเรียนไปแข่งชนะ ต้องดูแลเขา อันนี้คือเรื่องของงาน ประการที่4พัฒนาคน งานบางงานต้องใช้คนสเปค เพราะฉะนั้นคนเนี่ยต้องพัฒนาเขาเป็นระยะระยะไม่มีวันเขาจึงกำหนดชั่วโมงที่เราต้องไปอบรมพัฒนา เดี๋ยวนี้กี่สิบชั่วโมง ถึง60ไหม ลองไปอ่านนะ เรื่องของชั่วโมงพัฒนา และประการที่5ของงาน ติดตามประเมินผล งานตรงนี้ให้ในกอทำมาตรฐานเราอยู่ตรงนี้ทำได้เท่าไหร่ เราจะใช้ในกอทำอีกไหม เรียกมาคุยให้โอกาสเขาก่อนอย่าเพิ่งตัดรอนทีเดียว เพราะเราจะต้องพัฒนาในกอถ้าในกอทำไม่เข้าเป้าเราไปหาในขอต่ออย่านึกว่าในขอจะเข้าเป้าทีเดียวก็ต้องให้โอกาสในกอปรับปรุงแก้ไข เพราะเราจะต้องประเมินทุกอย่างโดยใจเป็นธรรม สุดท้ายของการพัฒนาแต่ยังไม่จบนะเป็น part เพราะครูแบ่งไว้2 วันเมื่อจากงานไม่เยอะที่ต้องคุยกัน วิธีการทำงานเป็นหลักบริหารล้วนๆในเรื่องวิธีการทำงานเราจะนึกว่าคน เป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญที่สุด มันต้องดูแลใจคน ดูแลให้เขามีความสุขในการทำงาน ตัวเรา ต้องเป็นผู้นำที่มีคุณภาพเปลี่ยนแปลงบางอย่างยอมรับ กระตุ้นให้เขาคิด ให้เขาถามตัวเขาเองว่าเขาอยากจะทำอะไรไม่ใช่เราสั่งสั่งสั่งอย่างเดียว ลองใช้กติกาใหม่ นะคะ 8 habits ให้เขาถามตัวเขา เขาอยากทำอะไรกระตุ้นให้เขาคิด หนังสือออกใหม่นะ นิสัยที่8ไปเปิดอ่านบ้าง Seven Habits แล้วก็มาตอนนี้ออกเป็น 8 Habits ขยันอ่านบ้างเนาะ เคยได้ยินไหมได้ยินแต่ Seven Habits ใช่ไหมนิสัยที่7ตอนนี้เพิ่ม คำที่เพิ่มก็คือยุคต่อไปจะเป็นยุคของความรู้เพราะในยุคความรู้เราจะไม่ครอบงำใครให้เขาคิดใหม่บ้าง เสนอไอเดียให้เขาถามตัวเขาเองว่าเขาอยากทำอะไร คิดเอง ครูสอนนี่ก็ผิดนะครูจะต้องให้ลูกศิษย์คิดแทนครู ประการที่สอง วิธีทำงานอย่าทำคนเดียวทำคนเดียวตายคนเดียวมันทีมงานเป็นสิ่งสำคัญ เชียงรายได้บทเรียนไปแล้วเรื่องทีมงาน ต่อไปจะต้องเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ในเรื่องของการทำงาน เพิ่งเรียนวิชา1ของเทอม2ยังเจออีกทุกกระบวนวิชาจะต้องแบ่งงานกันทำแบ่งกลุ่มเพราะเป็นสไตล์ของอาจารย์ภาคบริหาร จำเป็นถึงเวลาต้องสร้างเครือข่าย Facebook ได้ไหม LINE ได้ไหมพอไหมถ้าไม่พอจะเอาเรียนเมลได้ไหม สร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อเราจะได้ทำงานส่งกันไปส่งกันมา แต่ไม่ใช่ส่งทุกคนส่งทุกคนคนอ่านอ่านตาย ต้องสรุปมาว่ากลุ่มที่1ได้ข้อคิดอย่างนี้ กลุ่มที่2นี้กลุ่ม3นี้แล้วเอามานั่งสังเคราะห์นักวิชาการ ฝ่ายวิชาการของ3กลุ่มต้องมานั่งคุยกัน นะ ใช้เมลเราคุยได้หรือใช้ Facebook ใช้ไลน์คุยได้ทั้งหมด หรือโทรศัพท์ ขณะที่ใช้ไลน์กดโทรศัพท์คุยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วฝึกกด คุยหลายๆคนไว้ด้วย นะ เราต้องประหยัด ประการที่3ค่ะหลักบริหารเช่นกัน แบ่งงานกัน โดยการ แล้วก็มากระจายโดยการมอบหมายงานใครเก่งตรงไหนเอางานตรงนั้นไปทำ นะคะ เป็นหลักบริหารล้วนๆแบ่งงานเป็นทฤษฎีของนายองรีฟาโย มอบหมายงานเราไป นะไม่ใช่ทำคนเดียว คนที่ทำงานคนเดียวคือคนโง่ ชีวิตหมดไปกับงานของครูครูแบ่ง แต่คุณมีเวลากำกับ เพราะครูใช้เทเลอร์กำกับ ทุกอย่าง ลงด้วยเวลากำกับแต่ครูแบ่งงานก่อน อย่างวันนี้เอาละ โทรมา อาจารย์เขาออกข้อสอบตรงนี้อาจารย์อ๋อก็พี่ออกให้หนูไงหนูยังมึนสิของพี่ข้อหนึ่งเขาข้อสอง ไอ้จังหวัดนี้โอ้ผู้ทรงคุณรู้เลยห้องนี้ผู้ทรงหมดเลยตาย เป็นสองข้อให้ไปหมดเลยข้อสอบ นะคะ วันเสาร์จะเป็นข้อสอบชุดหนึ่งวันอาทิตย์ข้อสอบชุดที่จะสอบ21 22นี้ ว่าเราแบ่งงานเรากระจายงานเรามอบหมายงานแต่ครูมีหน้าที่ทวงคะแนน โดยเอาหลักการเทเลอร์มาใช้เสมอ นี่การทวงทำไงเราไม่เจอหน้า โทรศัพท์เราไม่มีเวลาใช้ส่งข้อความ แต่ในข้อความเราสามารถประดิษฐ์ประดอยคำพูดที่เพราะพริ้งได้ แม้เราจะขุ่นใจว่าไม่ส่งเราสักทีแต่เราไม่มีสิทธิ์พรุสวาทใส่เขา เราก็ต้องพิมพ์ข้อความเพราะๆลงไป ซึ่งเขาจะต้องมาส่งเรา นะคะ ประการที่4ค่ะ วิธีการทำงาน ทุกครั้งที่มีปัญหา เป็นเรื่องที่เกิดในปกติกับโรงเรียนทุกโรงเรียน ปัญหาที่เกิดช่วยกันคิดช่วยกันแก้ ผู้บริหารไม่จำเป็นต้องกุมขมับนั่งแก้ปัญหาฝ่ายเดียว รองทั้งหลายหัวหน้ากลุ่มสาระมาคุย ประเด็นนั้นตกกระทบกับกลุ่มสาระใดลงมาคุยกัน ส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาคือผู้ปกครอง ไม่พอใจเรื่องลูกหลานเขา ตอนนี้ล่ะ เราต้องช่วยกันคุยว่าเกิดอะไรขึ้น ในการจัดการเรียนการสอนของเราจะทำไงผู้ปกครองพอใจ แต่ไม่ใช่ว่าต้องตอบสนองความพอใจของผู้ปกครองทุกคนจนครูไม่เป็นตัวของตัวเองเราก็รับไม่ได้ เรามีเกณฑ์เราอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาลูกเข้า โรงเรียนเทศบาลหัวใหญ่มาก ของลำปาง เอาลูกเข้ามาเรามีกติกามาให้เขาเซ็นรับ ว่าเราอบรมสั่งสอนเขาได้ ไม่ใช่ แอะนิดก็แจ้งความหน่อยก็แจ้งความ เรารับไม่ได้นะไม่งั้นท่านก็อย่าเอาลูกมาเรียนเลยเพราะลูกท่านเนี่ยเป็นเทวดานางฟ้ามาเกิด ครูอบรมสั่งสอนไม่ได้ก็มาอยู่กับเราไม่ได้ต้องไปที่อื่นมันต้องมีเกณฑ์ต้องคุยกันวันส่งมอบตัวลูกวันปฐมนิเทศลูก ผู้ปกครองต้องมาผู้ปกครองคนไหนไม่มา เราต้องคิดหนัก ไม่ต้องเรียนได้ไหมเมื่อผู้ปกครองไม่ใส่ใจลูกของตัว จะมาโยนภาระให้ครูทั้งหมดครูไม่ได้ดูลูกคนเดียวนะ คุณเป็นพ่อแม่คุณดูลูกคุณคนเดียวยังดูไม่ได้แล้วครูดูทั้งห้องล่ะ ยิ่งเรียนใหญ่นะ50 คนใช่ไหมต่อห้อง ตายสิ นี่ขนาดห้องนี้30ครูยังต้องยืนชะเง้อดู บางคนเนี่ยนะ ครูก็มองเอาถุงบางข้างหน้าทำอะไรหรือเปล่า ครูชะเง้อชะแง ประการที่5ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลบังคับเราใช้ SBM ซึ่งเป็นงานในงานด้านที่4ของโรงเรียนคือบริหารทั่วไป เปลี่ยนจากโรงเรียนชุมชนมาเป็น นะอยู่ในงานที่4เมื่อก่อนมันมี6งานเพราะโรงเรียนชุมชนมันก็อยู่ตรงนี้สัมพันธ์ชุมชน ทำยังไงล่ะ ในเมื่อรัฐบาลบอกว่าเราเป็นอิสระ SBM นะบริหารโดยการกระจายอำนาจถามจริงๆทุกวันนี้ เราได้รับการกระจายอำนาจอยู่2เรื่องเท่านั้นนะเรื่องที่1คือวิชาการเรื่องที่2บริหารทั่วไป แต่งบประมาณกับคนเนี่ยเราไม่เคยได้รับการกระจายอำนาจที่แท้จริง เรามีสิทธิ์เลือกครูเองไหม มีไหม ไม่มีนะผู้บริหารโรงเรียนไม่มีสิทธิ์เลือกคนฟ้าส่งมาเกิด เรื่องของคนบรรจุครู มีไม่กี่ที่หรอกที่ฝากกันได้ ส่วนใหญ่อยู่กับเทศบาล นายกอบจ. นายกเทศ พวกนี้เขาเล่นการเมืองท้องถิ่นเขาก็ต้องดูแลหัวคะแนนเขา แต่โรงเรียนสพฐ.สพม.อย่าหวัง ถ้าจะฝากคือเสียตังค์ให้กับใครบางคน ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะนั้นชุมชนณวันนี้ ให้เราเข้ามาชุมชนเป็นฐาน นี่คำว่าชุมชนเป็นฐานเราจะมอบอำนาจให้เขาไปทำเท่าไหร่ล่ะอยู่กับเราอีกไม่ใช่ยกให้เขาไปดูเรื่องถามว่าชุมชนเป็นฐานเรื่องวิชาการชุมชนรู้เรื่องไหม เรื่องความดีความชอบครูชุมชนรู้เรื่องไหม ก็ต้องมอง อยู่ๆมาคุมก็ประมาณหาเท่านี้ฉันจะต้องคุมไม่ให้ครูใช้เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันมีขอบเขตของความสัมพันธ์ชุมชนเพียงแต่ว่าชุมชนต้องการให้ครูและผู้บริหารเนี่ยลงไปเล่นกับเขาบ้าง ไปทักทายไปช่วยเหลืองานของชุมชนเวลามีกิจกรรม แรงๆดีๆลงไป สารพัดกิจกรรมที่ชุมชนทำ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานเผาเขาคาดหวังจากโรงเรียนที่อยู่ใกล้ ว่าจะลงไป ดูแลเขา เขาคาดหวังว่าจะส่งนักเรียนไปช่วยเสิร์ฟน้ำให้เขากรณีงานเผา เห็นไหมเขาคาดหวังหลังจากเราเยอะแยะเลย นะเราก็ต้องลงไปเล่นกับเขา ต้องทำให้ชุมชนชอบครูและผู้บริหารในโรงเรียนให้ได้ ชุมชนถึงจะส่งเสริมสนับสนุน ด้านสารพัดด้านให้เรา บางโรงเรียน มีนักเรียน15คน ต่ำกว่า20คือ15ครู2คนจะทำยังไงล่ะ ครูเนี่ยแนะนำลูกศิษย์ แถวอีสาน มันมีโรงเรียนไม่ไกลกันนักหมู่บ้านทั้งหลายหลายโรงเรียนสมัยก่อนตั้งง่าย ศึกษานิเทศตั้งโรงเรียนสมัยโบราณ ไม่ไกลกันหรอกแต่สมัยโบราณมันไกลเพราะมันเดินมันขี่จักรยานมันไม่ได้ใช้รถเก๋ง ผลคืออะไร คุณภาพมันก็ตกสิเพราะมีครู2คน3คนครูบอกว่า ใช้นวัตกรรมการบริหารหน่อยได้ไหม ก็ถามว่านวัตกรรมยังไง เธอไปเสนอผู้อำนวยการเธอ คำว่านวัตกรรมการบริหารคือรวมกันเป็นหนึ่ง อย่างน้อย3โรงเรียนมารวมกัน โรงเรียนของเธอมีเด็ก15คนเธอรับไปป.1 ป.2 ป.3 ครูมีเธอมีครู2คนเธอไปขอยืมโรงเรียนคอมา เธอถือว่าเป็นโรงเรียนกสอนป.1 ป.2 ป.3 โรงเรียนที่2คือโรงเรียนขอสอนป.4 ป.5 ป.6 โรงที่3ม.1 ม.2 ม.3 เพราะฉะนั้นครูจะต้องมาช่วยเหลือกันใน3โรงเรียนนี้ โดยอบต.จะต้องมีส่วนร่วมในการรับส่งเวียนรับส่งนักเรียน ให้มาจุดตั้งต้นให้ได้ ลูกศิษย์ทำประสบความสำเร็จรายงานมาครูบอกว่าทำเรื่องนี้เสนอไปที่ครุสภาแข่งขัน ครูมั่นใจว่านวัตกรรมการบริหารเธอต้องได้รางวัล สุดท้ายได้รางวัลเหรียญทองค่ะ เห็นไหมคะ ว่าถ้าเราคิดเป็น ชุมชนเอาด้วยอบต.เล่นกับเราเขตไม่ขัดข้องเราก็บริหารจัดการโรงเรียนเล็กๆที่อยากจะยุบเหลือเกิน นะมีตั้ง 15,000 โรงเรียนเนี่ยเราจับมือกันได้ในชุมชนที่ใกล้เคียงกัน โดยอบต.ต้องเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา จัดรถรับส่งนักเรียน ให้เราไม่มีค่าใช้จ่าย อบต.จะหาจากไหนครูไม่รู้เพราะผู้ปกครองก็ไม่มีเงินจ่าย ผู้ปกครองเหล่านี้จะยากจน ลองคิดนะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ครูคิดแล้วก็ประสบความสำเร็จ หลายๆเรื่องที่ครูคิดแนะนำลูกศิษย์ไปเนี่ย บางอย่างรายงานมาผลสำเร็จ บางอย่างไม่ได้รายงานครูก็คิดว่าน่าจะไม่สำเร็จ อ่ะ มีอะไรอยากถามอีกไหม ภาพแค่นี้ยังไม่ถึงครึ่งนะ เพราะเรื่องนี้เราต้องพูดกันเยอะว่าเราจะพัฒนาอย่างไรจึงทำให้เราเป็นที่ยอมรับไม่ถูกสังคมปรามาสเรา อันนี้เป็นแค่ ส่วนหนึ่งของการพัฒนาคน คนคือใครพัฒนาคนคือตัวเราและตัวเขา พัฒนางาน นะคะและสุดท้ายพัฒนาวิธีการทำงานเพราะครูบอกแล้วบริหารการศึกษาคือบริหารคนบริหารงานบริหารวิธีการทำงานเพราะฉะนั้น พยายามลงมาให้ถึงครอบคลุมตรงนี้ให้ได้ ลองไปดูซิว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมสมมติครูถามอะไรมาไม่ใช่เอาแค่นี้ตอบตามครูถือว่าไม่มีกลืน ลองคิดอะไรเพิ่มเติมดู นะคะอย่างวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก็ถาม คราวที่แล้วเราสอบภาวะผู้นำครูถามว่าท่านเข้าใจภาวะผู้นำไหมเอ้ยสอบมนุษยสัมพันธ์เนาะ ควิสท่านเข้าใจคำว่ามนุษยสัมพันธ์ว่าไงทางนี้ก็จะถามท่านเข้าใจคำว่าภาวะผู้นำว่าไง แล้วจะมีวิธีการอย่างไร นั่นแหละสไตล์ครูเพราะครูจะถามให้เราเข้าใจให้ได้ว่าเข้าใจว่าไงกับวิชานี้ ถ้าลอกมาส่งครูอ่านจนเจอคืออ่านจนชินว่าลอกจากคนไหนยังไง ลอกมาครูก็ไม่ให้คะแนนเท่าไหร่ให้ครึ่งเดียวถือว่าไม่มีกึ๋น นะคะในการควิส ถ้าจะให้มันเนี่ย เราจะไม่ให้โอเพนแต่การควิสของครูครูให้นักศึกษาครูเนี่ยทำแบบฝึกหัด โดยเอาคะแนนเป็นตัวล่อ ทำแบบฝึกหัดให้มัน เขียนให้เป็น พอเวลาสอบจริงมันจะได้มันขึ้น โอเคไหม อีก4 นาทีทุ่มมีอะไรจะถามครูเพิ่มไหม การเซ็นลายเซ็น ของพวกเรา ตัวอักษรตัวแรกเป็นภาษาไทยธรรมดาไม่ต้องวิลิสมาลา นะคะ